เอาตลับเมตรมาแทกซะ
เออนี่เสียมาอันนี้แล้วนี่
อืม มันบ่เที่ยงเดะนั่นน่ะ อืม
มันเจยมัน
เฮ็ดแล้ว
อืมอืม
เจย
ขุดแล้วจะเสียเสือกนำเทียงมาดึง
ฟู อื
ทางถึงแมน้
มโอๆๆๆ
เตรียมหนึ่งบอลจะตุ๋ย
บ่ได้ฮอดอีกแล้วมาแทกเอาดิ
โอ้ มีการแทกอีก โอ
นี่มาเจยมาเจ๊ย
ย
ว้ามันบ่
เจ้าเจ้าคุณผู้
มันเจย
มันเจยนำ
มันเจ้ย จะเบิ่งแหน่นั่น มันบ่ได้ถึก
เจ๊เจ๊ของคนครึ่ง มันโคตรเออ
สักมาแต่ถึงดีกว่า
สบายดีรอบค่ำแล้วกันเบิดซุผู้ซุคน
ตันนะบ่
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิขุดหนานผัก แต่ว่าหนานผักเพิ่นนี่ต้องเป๊ะเด้
โอ้เอาอัดลงอัด
อ
เอาลงมาดำ
เอาลงแล้วเฮ้ย
มานั่ง
ยามิ นี่โปรตีนเจ้าสิ
พี่
เออ
โอ้ยไม้กับไม้โคตร
ไม่ขุดเลย
พู
นี่เนาะ เนี่ยคือตอนนี้พีซีอาร์มันปล่อยเออ
อืม อืม
ขอให้กระคุดต้นต้นเลิก
ถู อืม
แทงไอ้คอยแล้วแม่น้ำคอยสิขีดนี่มาเหยียบมันคอยแล้วแม่มันกดนะ
พี่ติผู้บอกอ๋อมันโคตรเหตุอะไรไง
โถ่ ป๊าด ถึงขั้นขีดเลยเหรอเฮ้ย น้ำ เจ้าเบิ่งเอา หนานผักเขานั่น
บ่เรื่องของคอยไม่ได้เจียบเพราะกันยังหยุดหยุดโลด
พู พู นี่เฮ็ดได้เนาะคนมันเป๊ะ
อืม
อืม
เอาสวัสดี สวัสดีอีกรอบเถอะ
จ้าสวัสดีจ้า
เออแต่แท้คักแน่จ้า
แทกคักแน่ ขีดไว้คักแน่อีก หนานผักนั่น
เพื่อความเป๊ะเนาะ
เออ เพื่อความเป๊ะ เพื่อความสวย พู ๆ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 
ตาย
อ้าวสักติดปกติพอดี
<laughs>
เออ ฮะ
อืม เอาซอย
เอากว้างๆนะจิ
เฮ็ดนานน้อยแท้ล่ะตุ้ย
ยืดใบยาก
แล้วเก่างานน้อยๆให้กระจกกระแลกไปลำยังคัก
อ่ะครับท่านก็
นั่นนะ เอาศอกหนึ่งขึ้นในเรือนหลังนั่นนะ
ครับ สักเด้อ
ศอกเดียว ข้อยละว่าละว่านเบี้ย
เหยียบไปบ้าง
เบี้ยไม้ บัดนั้นผัดว่าเลาปลูกผักบั่ว โอ๊ย ว่ะ
อืม
มันใช่อัดอีกมันใช่อัด
เอาจะแทกบ่ได้แหละ ต้องได้แทกพี่น้องเออเพื่อความเป็นความปังนะจ๊ะเพื่อ
อืม
ความสวยในการปลูกผักนานผักของนางเนาะ
ป๊า <chuckles> ซุข้อยเฮ็ดก็ซุข้อยก็บ่ได้แทกปานนี้เดะล่ะตุ๋ย
กระยาคอยจะแทก
อืมเพื่อความเป๊ะบ่เฮ้ย พูดว่าเจ้าไรก็ได้เอาน้ำเที่ยงมาใส่พี่น้องเอ้ยปวดโพมังมองมังแตก
ปูน ทางป่าเป็นยับโอ้ย
ไม่นะมันโคตร เฮ็ดได้สดา
เบิ่งเอาเด้อผู้สาวเจ้านี่นนท์เอ้ย
ทำ
อืม
ไปดำหน้ากับหญ้าก็เฮอแทะเอาแบบนี้เด้อว่างมันเด้อ
อืม ให้เอา เสือก ให้เอา
เออ
ให้เอาเสือกเปียกเด้อ <chuckles>
ก็ดีนะน้อยๆว่างมันนะ
นานเดียวกินซ้ำใด
มันสิน้อยโพดสำหรับซุข้อยนะ อืม คือว่าน้อยเดียวหนึ่ง หยับออกอีก
บ่เฮ้ยมัน
หยับออกอีกจักคืบหนึ่งไป
บ่ขึ้นไปยาก
มันอันฮดยาก
มันกองก้นจางใช่ไหมม้อยล้นหมด
อืม นะจ๊ะเออ
น้อยล้นเบิด เพิ่นว่าสิได้จักต้นนี่ หนึ่ง สอง สามสี่ต้น
โอ้ยแถวละสี่ต้นเอาปูนะ
แทงละสี่
หาต้นพอ
ป๊าด มันถี่โพด
บ่พี่กะยา
อืม
น่ะ
อืม โอ
ว่ามันอ่อนน้ำจะว่ามันอ่อ้นบ่น้ำ
อ่อนอีหล
อ่อนทั้งเทิง
แป้งีแป้ง
อืม
ทั้งเทิงมันบ่อ่อน
ไม่ใช่จอนี่แล้ว
อืม
น่ะอะไรไม่เจ้า
<coughs> นี่เสียมจกก่อน เด้มันก็มีหม้องอ่อนหม้องแข็งหั้นเด้อืม
โอ้ โอ้โห
โอ้ โอ้ อืม
อืมอืม
ป๊าดโธ่ อืมแฮ่ก็อยู่โต่งเนาะ
เอ้ ยกี่พุ่นนะเอ้ย
อืม
แค่แค่นั้นนี่แหละ
โพโพดมาจาก
โพ้นบ่
โธ่
โอ้
โธ่
ว่าแม่นหินดาดพี่น้องเอ้ยเพราะรถจกกูมาคุดนั่น
เฮ้ย อันบ่อนเอ็งปลูกเรือนก็แนวนี้ล่ะดิน
เป็นดินดากดินนั่นดินดาก
ดินเหนียว ดิน
ดินดากเหนียวนะ
มันแค่ในเทิงนี่แหละนี่
ดินเหลือง จั่งซี้แหละ ดินที่เอ็งเอามาคูนน่ะ แข็งแข็ง หากพอลงไปทางลุ่มแล้วก็อ่อนดอก
อ่อนดอกไข่กระดาษตึงฮือกระแข้งกระแข้งพูด เฮ้ยพู
แข็งอีหลีแหละ
จะสิออกแซงแป้งแป้ง
อ่อนเหรอเด้
อืม อ่อนแล้วเดะเฮ้ยอ้าย
อ่อนแล้ว
อืม
เอ้
คือ <chuckles>
ย
มันบ่ได้อ่อนจากดี
อ้าว เปิดเลนส์วายมันจั่งเห็นคัก อือ
เฮงเจ้าบ่ถึงอาร์ต จะต้องใช้อันยี่ห้อหมาดีดคือเราพุ่น
เอออ่อนอยู่ ได้ดอก
น่ะเดะน่ะมันอ่อนจั๊วะๆอยู่นะ
อ่อนแต่บ่อ่อนนั่น
อืม
อ่อนแล้ว
นั่นน่ะ เลาสับน่ะคือจะง่ายง่าย
น่ะ
แรงแรง
ชาบอกว่าดีนี่
น่ะ <chuckles>
น่ะ
<laughs> เอาสักไหนแป้งแป้งนะจ๊ะจะได้ได้ไอ้เชิญอยู่เฮ้ย
ใช้เสื้อน่ะเจ้าบ่ได้เอามาให้ข้อย
อืม
เอาซะ
อืม
จับข้อยสิไปเอาเสื้อ
อืม มันมาแล้วคะแนนนี้
นะ แสดงว่ามันบ่มีน้ำเที่ยงแล้วนี่นะ เนาะ
อืม
แม่นบ่อ้าย เบิ่งแหน่บ่ได้มีน้ำเที่ยงได้นี่นะ
เอาเพียกมาเน่งเฮ้ย
ต้องนิ่งดอกคุดแล้วก็กระเซาะ
โอ้ยขุดแป้งไว้แบบนี้มันก็ซื้อแล้วนี่
คุดแล้วก็กระเซาะเอา
อืมขุดได้จังซอเอา
คุณเดินเราก็มานิ่ง
ไม่ไปโคตรเลย
แล้วก็ซอเอาบัดนี้
เออ เอาคามาเลยเด้อเฮ้ย แป้งแป้ง จะสิบอกว่าแป้งแป้งจะได้
กองก้นซะกองเลยเด้อ
อืม กินได้กินได้พี่น้องเอ้ย
เอาน้ำเขาจะเขาคิด ต่ำไทยจะได้
โอ้ยอ่อนดี
อ่อนดี เออ
มันแก่ไปได้เท่านี้แล้ว
วู้
เท่า ห้านาทีได้ปะ
อืม อืม
ที่ไปเจอเหินล่านะห้อยอยู่นะ
เอาเลย
พูดเทงนะ เอาสองพิษมานะเด้อ
อาจจะเบิ่งในโทรศัพท์นี่คือมาอ่อนแต่แท้
อ่อนของเราทางนั้นมันอ่อนนี่มันแข็งนี่นี่นี่ โอ้ เอายังมาอ่อน
จะเอาอะไรมันแข็ง
เออเอาออก เออ
อื้อ อืมหัวโคนน่ะนะ
อืม
มันสิเป็นผักให้อยู่บ่
เป็น
อ่าจิบเป๊ะเปิดคุดอยู่เฮือนบักตรงแต่แรกเอานินแฮมานำจะคุดได้
กิน
แต่โอ้ใหญ่
มันตามติดเรานั้น
อืม
โอ้ยติ่มหน้า
หอนจกปั้วโลดโอ้โหหลอด หลอดงามกี่ อือ อืมจะไปไก่ลาย
นางทงน้อยห้อยอยู่ในสึกต่อหินน่ะร้อย
ธงขาวๆน้อยๆนั่น
เสียมจกนี่คุณได้มาจากที่ไหน
หลานชายจ้ะ
โอ้ยเขาใช้หลายปีมันละจ้อยลงอันนี้
อืม
มันต่ำลงเรื่อยๆนะติ
อืม
ใช่นะเอาตัวมันยาวๆเนี่ยมันจะได้อีลังมัน
โคตรโผเนาะ พูดว่าแข็งอ๋อ
ดับน้องมาตับตะไคร้ฮีจะของ
มาจากเขาก็
อืมบ่เฮ้ยนั่นๆติเฮ้ยเมื่อละบ่เฮ้ยบ๊ายบายจ้า เออ
ไปเบิ่งคลิปให้ก่อนเด้อยังบ่ทันลงอยู่
คลิปได้เฮ้ยคลิปบ่อาจตำบ่
อันยังช่องคลิป
ยังบ่ลงหันได้เฮ้ยโพดโพดมามาแตกเนาะอยู่แต่ยังจะบ่ลงเฮ้ย
มักม่วงมักแต่งยังเฮ้ยเครือมักทั่ว
เออเนาะ
ยังเกลือมาทั่ว
หามานะชอบคิดนะเด้อเด้อ ยังเย็นเด้อ
อืม ขุดน้ำพักซะก่อนพี่น้อง
เลาะเฮินได้ออกมาแล้ว
สิปลูกมื้ออื่นจะได้ก็ได้ปลูกแท้ๆแหละมื้อนี้นะขุด
มือแรงนี่จะปฏิบัติมืออื่นบ่
มือแรงที่ปลูกมะเขือนั่น
มือแรงนี่เขาจะปลูกเบิดมาข้างหมักเพชร
บ่บักพริกนะเออแม่นอยู่บักพริกน่ะปลูกได้อยู่ดอกอันนี้แหละนี่มันสิปลูกได้ได
ปลูกมือแรงนี่อันนี้เสียจับคอย
ทันทีทันใด มันเฮาบ่ทันได้ตากลงตากแดดมานงมาน้ำ
โอ้ยสิยาก
เพราะเอามาเอาน้ำผู้มาม่านะจะตุ๋ย
แล้วเฮ็ดแล้วผมจังบ่เปื้อน
ผู้
เดี๋ยวนำมาลงมันตลอดตอนนี้ก็
อืม ทางน้ำเมือแล้วจ้ามือเอาน้ำเนาะทางนั้น อืม แข็งก็แข็งโพดพี่น้องให้เพิ่นเอาออกตัวมันแข็งหน้าดินนี่ออกซะก่อนจั่งสิไปซับน้ำ
อย่าไปป่ะ อย่าเมยป่ะไปมาได้เมป่ะ
อืม
แรงเอามาเด้อ
อ้าวพี่น้อง มาเปลี่ยนกันนะจ๊ะ อืม กดคุดกดคุดปิน ด่าใส่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โคตรว่าแค่
ดอกจันหนึ่งซับซองเลยเนาะอา
จากแหละ เขาบ่เคยสมัครหกสิบ อืม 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 แข็งแป้งแป้งพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นพักไข่บ่พี่นี่ อืม เนี่ย มันสิแข็งโอ้ แข็งไปทางใดหึ เขาอยากเสียบจกจุดเนี้ยมันบ่เข้าน้ำจกนี่ จกเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิหัก จกกันน้อยๆสั้นๆซะ อืม ลีลาดนะจ๊ะ ลีลาดแต่โอ้ อืม อืม เต็มนานะจ๊ะ อืม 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 มันก็บ่แล้ว ฮอดนานดอกพี่น้องขนาดนี้นะ
ไม่ได้จังหวะทอดนะ
โอ้ตัว แอวจนสิหัก เฮ้ย ปวดว่าแข้งพี่น้องเอ้ยปวดว่าแข้ง โห แข้งแป้งแป้งลง
แกงต่างแบบนี้อ่อน
ฮะกู เอายังมาอ้อน
ไม่ใช่สิบไม่ใช่สิบสิบแปดนะ
อันแล้ว
นี่
เออ เออเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ ใครแต่ว่าล้มซะนะ ยิ่งแขวคันบ่ล้มนี่นะ